เต้ย พงศกรวิ่งสบายๆ แต่ปิดจ๊อบปัง ทำเวลา 1:41:13 ในฮาล์ฟมาราธอน Hong Kong เต้ย พงศกร เมตตาริกานนท์นักแสดงหนุ่มผู้หลงใหลการวิ่งโชว์ฟอร์มชิลแต่เฉียบในงาน Hong Kong Streetathon 2024 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา แม้เจ้าตัวจะยืนยันก่อนเริ่มว่า เน้นสนุกไม่เน้นทำเวลา แต่ก็ปิดเกมฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร ด้วยสถิติสุดแกร่ง 1 ชั่วโมง 41 นาที 13 วินาที แต่สิ่งที่ทำเอาแฟนคลับใจละลายยิ่งกว่าความเร็ว ก็คงเป็นชุดนักวิ่งขาสั้นสุดฮอตของเต้ยที่กลายเป็นไวรัลทันที พร้อมกระแสคอมเมนต์รัวๆ ขาสวยมากพ่อ และขอบคุณที่เมตตาริกานนท์หัวใจเราค่ะ นอกจากฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาเต้ยยังเก็บภาพบรรยากาศสุดมันระหว่างทางมาให้แฟนๆได้ติดตามแบบใกล้ชิดในสไตล์เต้ยเว้ยเฮ้ยผ่านช่อง YouTube ของเขางานนี้รับประกันความสนุกและแรงบันดาลใจสายสุขภาพเต็มร้อย แม้จะบอกว่าวิ่งสบายๆ แต่เวลาและสไตล์ระดับนี้บอกเลยว่า นักแสดงสายวิ่งคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เต้ย พงศกร เมตตาริกานนท์เกิดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2535 เกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญเป็นบุตรคนโต มีน้องสองคนคือออนอุมา ตวง และธนา ตัง บิดาและมารดาชื่อพิชาญและอุศนาเมตตาริกานนท์ ครอบครัวเป็นเจ้าของโรงสีข้าวเต้ย พงศกร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำนาจเจริญ และปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพภาควิชาโฆษณา ด้านชีวิตในวงการบันเทิงเต้ย พงศกรเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเข้าร่วมการประกวดโครงการ The Idol Project 2 เมื่อปี พ.ศ. 2554 ซึ่งเป็นการประกวดหาพระเอก นางเอกหน้าใหม่ของช่อง 3 สามารถคว้าตำแหน่ง Top of the Idol ปัจจุบันเต้ย พงศกรเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัท All Star Entertainment พงศกร เมตตาริกานนท์เกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญ ขณะนั้นคืออำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนโตจากทั้งหมด 3 คนของพิชาลีประกอบบุญกับอุศนาเมตตาริกานนท์ ครอบครัวเป็นเจ้าของโรงสีข้าวมีน้องสองคน ออนอุมา ชื่อเล่นตวง และธนา ชื่อเล่นตัง ตามลำดับ ทั้งนี้เขาเป็นหลานของธนาเมตตาริกานนท์อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เขาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเจริญและปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพภาควิชาโฆษณา เต้ย พงศกรเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเข้าร่วมการประกวดโครงการ The Idol Project 2 เมื่อปี พ.ศ. 2554 ซึ่งเป็นการประกวดหาพระเอกนางเอกหน้าใหม่ของช่อง 3 ซึ่งสามารถคว้าตำแหน่ง Top of the Idol โดยปัจจุบันเขาเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัท All Star Entertainment